สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม 1 คันนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ Toyota Wish นะครับ รถปี 2004 เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มีซันรูฟด้วย ถ้าใครชอบหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมจะสวยถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ราคา 209,000 บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับ รถอยู่ที่นนทบุรีนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ และก็สวยนะครับ ที่สำคัญคันนี้มีแอร์ข้างหลังนะครับ โดยปกติใน Wish เนี่ยจะไม่ค่อยมีแอร์ข้างหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาไปทำเพิ่มหรือเปล่าต้องไปเช็คอีกทีนะครับกับเจ้าของ แต่ต้องบอกว่าสภาพสมบูรณ์แล้วก็สวยนะครับ ใครเน้นหาเอาไว้ใช้งานนะครับ เป็นเบาะแยก VIP แบบนี้ก็สวยดีนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่าในราคาแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจจริงๆครับให้เน้นโทรเจรจาและไปสอบถามไปทดลองขับนะครับ สามารถหาข้อมูลและความรู้ได้นะครับใน Wish Club Thailand ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ราคาแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้ได้รถคันนี้ไปก็คุ้มแล้วครับไม่ต้องไปผ่อนแพง คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ต้องไปเช็คกับเขาว่ามันต้องวางดาวเท่าไหร่นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งาน พอจะมีทุนนะครับ คันนี้ก็ครบเครื่องคุ้มค่าแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวยๆแบบนี้ถ้าชอบจัดเลยครับผม นานๆจะมีแอร์หลังมาให้ชมนะครับ เครื่องก็สมบุกสมบันอยู่แล้วนะครับ อึดทนถึกไม่ต้องกังวลนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ มีช่างเก่งๆ มีอู่เก่งๆ เฉพาะรุ่นเยอะนะครับ หาข้อมูลได้ในแฟนเพจ Facebook ขอบคุณครับ